สวัสดีค่ะ ครูพิงค์นะคะ วันนี้ครูพิงค์จะมาสอนวิธีดัดมือของเด็กๆนะคะ ในวิชานาฏศิลป์ ขั้นแรกเลยนะคะ เรายกขาขึ้นมา เอาขาตั้งขึ้นมา เรายกขาข้างไหนตั้ง เราก็ต้องเอามือข้างนั้นวางไว้บนขาแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาปลายนิ้วมืออีกข้างหนึ่งมาดัดที่ปลายนิ้วมือนะคะ แล้วนับหนึ่งถึงสิบค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทีนี้เปลี่ยนข้างนะคะ เอาขาข้างนี้ขึ้นมา เราก็ต้องเอามือข้างนี้มาวางไว้ เอามือข้างขึ้นมาจับปลายนิ้วมือไว้นะคะ เรานับไปพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปนะคะ ให้เอามือข้างนี้สอดเข้าไปที่ใต้หัวเข่า แล้วก็ดัดเหมือนเดิม โดยนับหนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เปลี่ยนข้างค่ะ ทำเหมือนเดิมเลย แล้วนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เป็นไงคะ เด็กๆทำกันได้ไหมคะ ถ้าเด็กๆทำได้นะคะ ให้เด็กๆฝึกแบบนี้ทุกๆวันเลย แล้วเดี๋ยวเปิดเทอมเรามาดูกันว่ามือใครอ่อนกว่ากัน บ๊ายบาย